สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาในเกมล่าฉลาม Shark Bite 2 นั่นเอง
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
งับงับ
โอ้โห ซึ่งในครั้งนี้นะคะมาดูกันสิว่าใครเนี่ยจะได้เป็นฉลามและพวกเราจะสามารถฆ่าฉลามได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน
โอ้โฮ
เฮ้ยใครก็ไม่รู้ล่ะ
เลยโอ้โหไอ้หน้าเหลืองนี่เป็นไอ้หน้าเหลือง
ยาฮู
ไอ้หน้าดำ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจอย
เอาละฉันจะใช้เรือไวกิ้งสุดแสนจะอลังการ
ชีวิง อ้าว
ใครจะเข้ามากับฉันบ้าง
ไปไปไปฉันไป
นายต้องกดชวนเพื่อน
ไปไงอ่ะไปไงอ่ะ
นายต้องชวนเพื่อน
เดี๋ยวฉันจัดการชวนพวกนายเอง
ถ้าเรา
อุ้ย
ได้เลย
แตกก็คือแตกหมู่ใช่ไหม
ใช่
นี่มันเรือไวกิ้งนี่เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเป็นคนขับเองแปนแปนแปน
เฮ้ย ไป
โอ้โห
แปนแปนโอ้โห
มันมาแล้วเพื่อน
นี่มันปลาฉลามหัวค้อนนี่พวกนาย
หัวคอนด้วย
ลามหัวโคน
เตรียมปืนให้พร้อมนะเดี๋ยวฉันจะบังคับเรือเอง
เลื่อนมี600 ฉันรอยิงอยู่ไหน
โอเค
แล้วประเด็นคือเรือฉันอย่างใหญ่เลยใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่เห็นเรือเราแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
เฮ้ยมันเห็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ฉันจะไปหลบก่อนเอ้ยดูเหมือนว่าเรือฉลามจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยผมดูใต้น้ำอยู่ผมไม่เห็นฉลาม
ขอโทษนะขอโทษนะเรือมันก็ดูเก๋ดูดีอะแต่เก้าอี้อะ
ฮะ
เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวไม่
เก้าอี้
ที่
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
เฮ้ย
ฉลามมันอยู่ที่ไหนอะมันดูใต้น้ำได้ไหมเนี่ย
ฉันยังไม่เห็นเลย
มันต้อง mix and match หน่อย
ดูได้แต่ แจงจะดู
โอเคโอเค
เอาล่ะจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบๆไปก่อนละกันดูซิว่ามันมีเอ้ยดู
เฮ้ยฉลามอยู่นู้น
ฉลามกำจัดเพื่อนเราไปแล้วโอ้โหเรือหายไปลำนึง
วิเรือเพื่อนแตกเลย
ระวังนะระวังนะ
ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว
ฉันว่าตอนนี้เนี่ยเราควรขึ้นไปบนเกาะก่อนนะทุกคน
เฮ้ย
เราควรทิ้งเรือแล้วขึ้นไป
ผมเจอฉลามฉลามอยู่
เฮ้ย
บนเกาะเฮ้ย
ใต้เรือ
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้เรามันอยู่ใกล้เรา
ฉลามอยู่แถวเราฉลามอยู่แถว
ไหนวะไหนวะ
ฉลามอยู่ใต้เรือ
มันอยู่ใต้เรือมันอยู่ใต้เรือ
หนีไปแล้วหนีไปขับหนีไป
เรา
โอเคโอเคโอเคฉันกำลังขับอยู่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่ามีเพื่อนอยู่ตรง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไหนบ้างแต่ว่าโอ้โหเมื่อกี้ฉันโดนแรงจากแบบว่าเรือลำอื่น
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ตรงนู้นพี่
มันตามมามันตามมาฉลามมันตามมา
ช่วยฉันด้วยได้ไหม เฮ้ยผู้หญิงเสื้อเขียวมานี่มามานี่มาฉันมารับนายแล้ว
ไม่เขามีเรือเขามีเจ็ตสกีของเขาอยู่แล้ว
ยังไงจะขึ้นมากับเราไหม
เขาดูไฮเทคกว่าเราอีกนะ
ไม่หรอก
เอาไหม
แต่ฉลามมาแล้วเพื่อน
ไม่เอาอ่ะฉันไม่
เฮ้ยมาแล้วมันอยู่
ไปแล้วไปแล้วว้า
กล้า อย่าไปแล้วนะ
เฮ้ยมัน
ว้าว
อู้
ทุกคนขึ้นเกาะทุกคนขึ้นเกาะ
อ้าฉันตกเรือ
ผมโดนงาบเลย
ให้ตายเถอะฉันต้องดำน้ำอย่างรวดเร็ว
อ้าวโดนกัดอ้าวโดนกัด
โอ้ โห ฉันดำน้ำไม่ได้ฉันโดดละกัน
อี
โอเคตอนนี้มืดแล้วตอนนี้มืดแล้วทุกคน
ขึ้นเกาะเร็วสล็อต
ฉลามน่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
ฉันตุย
ฉันขึ้นโอ้โห
โอ้โดนเงียบ
ให้ตายเถอะฉันกำลังจะขึ้นเกาะมันฆ่าฉัน
เป็นเศษ
เกาะมันขึ้นไม่ได้เพื่อน
เป็นเศษปืนเรากากอะเพื่อนไม่ไหว
ฉันไม่รู้ ดิ
เออเราปืนกากอ่ะ
หรอก
เอาเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้ใครจะได้เป็นฉลามเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆฉันมันอยู่ใกล้ๆฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไงนะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
เกือบ
เกือบ
ผ่านพี่
อุ้ย
นิดเดียวเองอ่ะ
ไม้ไปนิดเดียว
อยากเป็นฉลาม
เอาล่ะตอนนี้ฉันได้ซื้อเรือไวกิ้งมาแล้วใครอยากขึ้นกับฉันบ้างยกมือขึ้
ฉัน
ไป
น
เรา
ไปไป
ด้วย
อยู่ในทีมเดียวกันอยู่แล้วเราอยู่ในทีม
ไป
มา
เดียวกันอยู่แล้ว
ไปด้วย
งั้นขึ้นมาเลยเอาล่ะทุกคนพร้อมนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะใช้ปืนสุดเทพของฉันยิง
พร้อม
ฉันพร้อม
ใครจะคอยควบคุมเรือแทนฉันก็จัดไป
ได้เลย
เย้ฮูเอาล่ะจังหวะนี้ฉันขอสละเรือให้กับพี่กิตนี่ก็คือเรือไวกิ้งที่ฉันซื้อมาด้วยเงิน3 ล้านบาท
โอ้
อุ้ยฉลามขาวอีกแล้วอ่ะ
ฉลามมาแล้วโอ้โหตัวมันใหญ่เบ้อเร่อเลย เอาล่ะตอนนี้
อุ้ย
ไปหนู
ทุกคนหยิบอาวุธให้มั่น และพวกเราจะไปต่อกันโอ้โหได้ดูเรือไวกิ้ง
ไป
อุ้ยฉลาม
ของฉันสิมีการตกแต่งมาอย่างดีนะ
ขวามือขวามือ ขวามือ
ไหนอะไหนอะ
เนี่ย
นั่น
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่นตัวเบ
เห็นครีบ
ฉันเห็นครีบ
อเริ่มเลยอ่ะ
ตามยิงตามยิง
ฉันเห็นครีบของมัน
เฮ้ยมันงับเรือเขียว
อุ้ยมันไล่ตามเรือสีเขียวไปโอ้
มาไล่เรือสีเขียว
มันไล่งำเรือมันไล่งำเรืออยู่ไล่งำเรือเฮ้ยเรือแตกแล้ว
มันฆ่าพวกเราไปแล้วช่วยมารับพวกเราด่วนพี่กิตไปรับพวกเขาหน่อยเร็วไปรับพวกเขาหน่อย
ผมจะบอกว่า ถ้าเรายิงโดนอ่ะมันจะมีรูปดาวขึ้นกลางจอ
อ๋อมันจะได้โบนัสใช่ไหมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเร็วเพื่อนขึ้นเรือมา
ไปไปไปรีบไปรีบไปรีบหนี
เฮ้ย นี่มันเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวนี่นาพวกนาย
เอ้ย
mix and match เรือนี้ได้อย่างสุดยอด
เฮ้ยฉลามอุ้ยฉลามงับคนอยู่นู้นฉลามงับคน
เฮ้ย
ข้างหน้า
เราเป็นหน่วยกู้ชีพเราเป็นหน่วยกู้ชีพ
ยิงไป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 
เราจะจัดการช่วยเขา
ยิงมั่วเลยตอนนี้ยิงมั่วเลย
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ขวามือขวามือ
ฉันกำลังยิงอยู่ฉันกำลังยิงอยู่ตอนนี้ไม่เจอครีบฉลามแล้วเฮ้ยแต่เสียงมันมาใกล้ๆเสียงมันมาใกล้ๆพี่กิต
ไอ้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้เรา มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ใต้เรือเรา
ว้ายพี่กิต
ใช่เหรออ้า
อ้าวผมโดนกัดไปก่อนเลย คนพายเรือโดนกัดไปก่อน
หนีหนี
ตายโอ้ยโอ้ยเกือบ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 
นี่พี่ไม้ยังอยู่พี่ไม้ยังอยู่
ผมอยู่ที่
ใจ ตัวเอง
ปากฉลาม
อ้า ว้า
ฉันยังไม่โดนฉันยังไม่โดน
ฉันโดนแล้ว
ฉันแตกแล้ว
โอ้ฉันโดนบดขยี้
มันจะตายด้วยฉลามมันเหลือ100 กว่าเอง
ใช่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 
เร็วเร็วเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอีกนิดเดียว
มันตายแล้ว
เย้
ยอด
โอ้เฮ้ยสล็อตอุ้ย
และนั่นก็คือฝีมือของฉัน
เฮ้ยดูสล็อตที่ 3
ดูสล็อตสล็อตตอนขึ้นไป
เอง
สล็อตสุดยอดสล็อต
ฉันบอกเลย นี่มันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น <laughs>
เฮ้ยผมได้ที่ห้าว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โมได้ยิงเหรอส่วนพี่กิตเนี่ยไม่น่าได้ทำอะไร
ผมพายเรือไอ้พวกคุณไง
และคนต่อไปที่จะได้เป็นฉลามได้แก่
โอ้โห ฉลามน้อยได้แก่ฉลามน้อย
เฮ้ยฉลามเล็กน้อยฉันเอง เอาล่ะใครจะไปเรือเดียวกับฉันตอนนี้ฉันจะใช้
มันอยู่ด้วยกันอยู่
ฉันไป
เรือชูชีพสุดเท่เรือชูชีพอันนี้มันเป็นเรือเล็กแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะ
แล้ว ฉันไม่ไปหรอก
ส่วนปืน
อ้าว
ไปไปไป
ของฉันเนี่ยตอนนี้ฉันจะใช้เป็นปืนช็อตกันคู่
เฮ้ยคุณเปลี่ยนปืนตลอดไปเลย
เฮ้ยคนมันรวยอะนะมีเงินนะ
เฮ้ย
แฮ่
มันไส้ว่ะเฮ้ยเรืออะไรวะเนี่ย
พร้อมแล้วนะ
โอ้มืด
3
เรืออะไรวะเนี่ย
เชียว
2 1เฮ้ยแล้วพี่กิตไปไหนอะ
ผมเมื่อกี้ผมลืมกด <laughs> continue
โถ่เอ้ย
เฮ้ยฉลามเกิดแล้ว
เอาล่ะถึงเวลาหลำน้อยมาแล้วโอ
ทำไมปืนอะไรปืนยิงน้ำเหรอ
้ยมีปลาดอลลี่ด้วยเต็มไปหมดเลย
ปืนยิงระเบิดน้ำ
เอาล่ะตอนนี้เราไม่รู้ว่าพี่กิตไปอยู่เรือลำไหนแต่
โอ้ยแต่มันมืดอ่ะ
อ๋อไม่มีครับ
ว่า เดี๋ยวเราจะคอยสำรวจหาคนที่แบบว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วกันนะทุกคน คอยดูดีๆด้วยว่าปลาฉลามอยู่ตรงไหน
ฉลามกำลังกินสาหร่ายอยู่
ตอนนี้นี่มันค่อนข้างมืดเลยจีเอ้ยนี่
เฮ้ยฉลามกัดเรือสีเขียวไปแล้ว
เฮ้ย
มืดมันมืดมากเลยไม่รู้ไหนเขียว
ฉันเห็นตรงนู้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 น
ตอนนี้เรือประมงสีขาวกำลังโดนงับ
ไกลมากเลยนะ
เฮ้ยทุกคนถือปืนให้พร้อมนะทุกคน
ข้างหน้าข้างหน้า
ฉันถือแล้วฉันถือแล้ว
ถือปืนให้พร้อม
ตอนนี้เรือเขาพุ่งมาที่เดียวกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ เรือเร็วต้องการความช่วยเหลือมีใครต้องการความช่วยเหลือบอกพวกเราด้วย
ฉันเอง
นั่นนั่นนั่นมีคนหรือเปล่าโอ้โหไม่มีคนเลย
นายขับเรือผ่านคนมาเมื่อกี้
มีคนล่าฉลามไปแล้วนะคะแต่เรายังไม่เจอว่าพิกัดของฉลามอยู่ที่ไหน
เฮ้ยดูไอ้เรือข้างหลังเราดิ
ตามเรือไป ฉันว่าเราตามเรือเร็วไปดีไหม
เฮ้ยเรืออยู่ดีคอน
ดูเรือข้างหลังเราดิ
ฉลามกินสาหร่าย
โอ้เรือข้างหลังเรามันคือเรือยูนิคอร์นสุดฟรุ้งฟริ้งอย่านะนายอย่าชนฉัน เรือกากเอ้ยไม่แพงเท่าเราหรอกนะ ตอนนี้เราหาเจ้าฉลามไม่เจอดูเหมือนว่าฉลามมัน
เฮ้ยนั่น ข้างหลังหลังหลัง
จะมุดลงไปข้างล่างอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ลองอ้อมกลับไปดูอีกทางหนึ่งไป โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเรือ
ทำไมหน้าทิ่มอย่างนั้นน่ะ
ยาย
อ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไม
อ้าว
หัวทิ่มอย่างนั้น
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
สวยแล้วเรือมันใช้ไม่ได้เอ้ยงั้นเราใช้ตัวนี้เป็นป้อมปราการไหม
อ้าว
เดี๋ยวอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าง
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
นี้แหละ
ขึ้นเรือคันอื่นขึ้นเรือคันอื่นเลย
ผมไม่อยู่เรือคนอื่นแล้ว
เอ้า
เฮ้ยพี่โม
รับด้วยดิมารับเพื่อนด้วย
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วย
เฮ้ยฉันขึ้นเรืออื่นแล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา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 แล้วฉันจะขึ้นยังไงอะโอเค
โดนมาโดนมาโดนมาเออ
ไปได้เลยเพื่อนเอาล่ะเราจะเริ่มการล่าฉลามหน้าบัดนี้ฉันไม่รู้ว่าปลาฉลามมันอยู่แถวไหนนะแต่จากที่ดูแล้วเรือที่จมตรงนั้นพวกเขากำลังว่ายวนอยู่ไม่แน่นะว่าปลาฉลามอาจจะซุกซ่อนอยู่
งงเลย
นู่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
ฉลามไม่กัดเรือคุณน่ะอุ้ย
ฉลามอยู่ตรงในถ้ำอ่ะอยู่ในถ้ำ
ไม่ใช่มันกัดเรือเก่าคุณน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันจะตกเรือ
ฉันยิงฉันยิงฉันยิง
ทุกครั้งที่ฉันยิงมันจะตกเรือตลอดเลยเรือนี่มันเอ้ยฉันบอกเลยกับกระสุนฉันดีดแรงมาก
ฉันยิงได้แล้ว
เย้ แรงสั่นสะเทือนน้ำ ไหนได้ยินเสียงไหมตึงดึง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 
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นู่นนู่นนู่นตามฉลามไปเลยเพื่อนจัดไปวัยรุ่นเดี๋ยวลุงพาไปเองไม่ต้องกลัว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเพื่อน
ดูเหมือนว่าฉลามมันจะอยู่แถวนู้นนะลุงอยู่แต่ขอบขอบตรงเนี้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ยิงฉลามอะ
พี่ไม้ฉันขอนั่งได้ไหม
เวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะลุง
ฮะ
ฉันกลัวตกฉันขอนั่งได้ไหม
พี่ไม้นายเสียสละเรื
ทำไมเธอจะตกอุ้ยอุ้ยฉันจะตกฉันตก
อก๋วยเตี๋ยว
ฉลามมันกินสาหร่ายอย่างเดียว
โอเค
เฮ้ย
เลยไม่ขึ้นมาเลย
อุ้ยเช้า
มัน
มันกินแล้ว
แล้ว
อาจจะกินสาหร่ายเพื่อเพิ่ม
ให้พี่มันเพิ่มเหรอ
นู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
พลังนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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 
ฝั่งนู้นเลยเพื่อน
ได้เวลาอาหาร
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่ไม้ตกลงไปแล้ว
เก้าอี้ไม่มี
เสียงมันใกล้ฉันมากเลยเสียงมันใกล้มากเลยเป็นตรงไหน
แถวนี้แถวนี้เลย
ดึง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 
ฉันกำลังมองหามันอยู่
เฮ้ยนั่นนั่น
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฉลามมาแล้ว
นั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ฝั่งนู้น เจอแล้ว
ฉลามอยู่ตรงซากเรือเขียว
นั่น
นี่
ย
จะยิงไปได้สองิที่
ง
มันเพื่อนจบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลามข้ามมาเลยโอ้ย ระวัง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 
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยปืนชักค่อนข้างแรงปืนชักค่อนข้างแรง
จมจม
ฉันยิงมันโดนหลายหลายเม็ดเลย
ผมยิงมันยิกยิกเลยอ่ะ
ไงเอาไงเอาไงเอาไง เหมือนมันจะไม่ขึ้นมาแล้วนะ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ฉลามฉลามไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
เฮ้ยได้ไงมาแล้ว สู้ไม่ไหวหรอกเอ้ยฉันตกน้ำอ่ะ
เอาโดนสล็อตโดนกินแล้ว
สวยแล้วไงอ้า
<laughs>
ไม่
เป็นซาก
โอ้โห ไอ้เจ้าดันมันขับเรือจังหวะจะเหวียนเกินไป
มันขับเรือชนของเพื่อนด้วยเพื่อนตกเรือกันเต็มเลย
เฮ้ยฉันนั่งเรือโจรสลัดแล้วไม่สนใจนะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่ไม้จะนั่งเรือเร็วที่มี
เฮ้ยโอ้โห
ปลาทะเลด้วยมีการ
เรือ
มันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อนเรา
ตกแต่งอย่างดี
ตอนนี้เรือเจ็ตสกีแบนอยู่ครับเรือเจ็ตสกีแบนอยู่
ว้า
มาดูมุมมองของเจ้าปลาฉลามบ้างและแล้วปลาฉลามก็ตายมาโธ
เออ เจ็ตสกีไล่ฆ่า
ไม่ใช่พวกคุงว่ะ
เฮ้ยพี่โมได้ที่3อ่ะ
ยอดพี่โมสุดยอด
ได้ไง ได้ไง
ผมยิงโดนเยอะ
โอ้ยใจได้ที่สี่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มีฮอ
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ไม่รู้เลือกไว้ก่อนดูเท่
เราอยู่ฝั่งฮอเราอยู่ฝั่งฮอได้อยากจะรู้ฝั่งฮอคืออะไร
เอาล่ะฝั่งนี้ และตอนนี้เรากำลังจะหนีฉลามบนเครื่องบิน
อุ้ยเปอร์เซ็นต์เยอะอะ ไอ้นั่น 20%
โอ้ยเป็นเครื่องบินรบซะด้วยและใครจะได้เป็นฉลาม ฉันเอ
วู
ง
้
เยี่ยมพวกเราไม่อยากเป็นฉลามอยู่แล้วเอาล่ะครั้งนี้ฉันจะใช้เรือเป็น เรือโดนัทนะเพื่อน
ขอเรื่องดีๆหน่อยนะ โอ้โห
โอ้ตายแล้วใครอยู่ตรงนั้นอ่ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เรานั่งบนโดนัทแล้วกันนะ
ฉันตายแน่
ฉันว่าโดนัทเหมาะกับจุ๊บแจงให้จุ๊บแจงนั่ง
<laughs> ใครอยู่บนโดนัทนี่เป็นอาหารฉลามอย่างดีเลยฉันบอกเลย
เขาเรียกว่าเหยื่อล่อเหยื่อล่อ
เอาละถึงเวลานั่งเรือ
โอ้ my god
10 9 8
อ้าว
เอา
พี่ไปยัง
เพื่อน
พี่กิต
โดนัทเฮ้ยแล้วดูดิขึ้นไปบนโดนัทแล้วคือนอนน่ะ
ไป ลากไปดิ ลากไปลากไป
เย้พี่ไม้นายอยากไปเปล่า
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
และปลาฉลามตัว
เฮ้ยอุ้ยมันยิงกันเลย
เฮ้ยโอ้โห
นี้ก็ออกปฏิบัติการ
เขายิงกันตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
ว่าแต่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มันเป็นเครื่องบินยังไงอะ
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาพี่ไม้มาพี่ไม้มา
เฮ้ยเราต้องเป็นแท่นขุดเจาะเราไม่เป็นแท่นขุดเจาะ
เร็ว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 เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปแท่นขุดเจาะ
ไปไปไป
ไปแล้ว
เฮ้ยไปยิงนอนยิงเลย
วู้
ไปเลย
โดนัทฉันสุดเหวี่ยงเลยเฮ้ยมันมีเครื่องบินรบอยู่ข้างบนด้วยแสดงว่าเครื่องบินรบอาจจะโจมตีเราด้วยปะ
เฮ้ยลอดรูดิลอดรู ลอดรูลอดรู
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยอย่าเหวี่ยงเยอะอย่าเหวี่ยงเยอะ
เออลอดรูว่ะ
เฮ้ยหลามมาหลามมา
ว้า
อ้าว
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนกัด
โอ้ยโดนยิงโดน
มา
ตายตาย
มันจะกัดฉัน
ยิงอยู่ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
เออ
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
กิน
ตุยเลย
สองคำสองคน
เฮ้ยแต่ฉลามจะตายแล้วพี่ฉลามจะตายแล้ว
ผมยิงโดนไปเยอะเหมือนกัน
ยิงมันทุกคนยิงมัน
สองคำสองคนบอกเลยนะ หนึ่งคำสองคน
ต้องกินสาหร่ายก่อนไอ้พวกนี้นี่มัน
เอือตาย
ตายแล้ว
กินเก่งจริงๆโอ้โหไปแล้ว
วู้
ได้ที่5
เฮ้ย
นายเก่งมาก
นายยิงโดนอยู่เยอะอยู่นะ
เราได้ที่โหลเลยไงสุดยอดป่ะล่ะคุณพีคนแรก
รอบนี้ใครจะได้เป็นฉลามจ้า
ทำไม zbingz โอกาสเยอะวะ zbingz อ่ะเฮ้ยตะกิด
รอดแปะเฮ้ย
เฮ้ยพี่กินได้เป็นฉลาม
เราสลาไปชอบงานคุณนะคะ
ตะกิดมันชอบงับคุณ
เอาล่ะทุกคน
ค่ะพี่กิต
เราใช้เรือโดนัทเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเหยื่อล่อคือพี่โม่และก็พี่ไม
เอาไม่ใช่จุ๊บแจ้ง
้
ดูมดุมดูม
เหรอ
ไม่
ไม่ใช
ดุม
เป็นผมไม่เป็นเห่ยื่อ
ครั้งนี้ฉันใช้ฮาปูนด้วยนะฉันซื้อปืนมาใหม่ราคา 4,000
เฮ้ย คุณจะเสียบตะกิดเลยเหรอ
อุ๋ยนายรวยจังอ่ะ
เฮ้ยคุณ
อ้าวมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
จะซื้อฮาปูนเพื่อยิงผมไม่เหรอวะ
อาจารย์ไปนั่งให้ก็ได้มา
ไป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 จุ๊บแจงไป
ฮึบ
เฮ้ย
มา
โอเคพร้อมนะ
ยิงดูวะ
ตอนนี้พิกัดของเราก็คือฉลามอีวา
ฉลามอีวา
ฉลามกาก
แน่จริงหาพวกเราให้เจอสิยูฮู ฉันได้ความเร็วเต็มพิกัดเลย100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฉันตลกตัวเอง
นอนไงนอนยิงชิว
นอนต่อไปนะทุกคนนอนอาบแดดนอนอาบแดด ตอนนี้เราจะไปหาที่กำบังก่อนรู้สึกว่าฉันจะได้ยินเสียงฉลามอยู่แถวๆนี้ด้วย
โอ้ย
ๆเอาชะมดตก
ไอพี่โม
กดผิดโทษ
โอ้ยพี่โม นายกำลังเป็นจุดอ่อนของทีมนะ
ฮูฮาฮูฮาฮูฮา
เอาแล้วคุณหนีผมทำไม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดึมดึม
เฮ้ยเขาดื่มดื่มแล้วนะเขาดื่มดื่มแล้วนะ
เร็ว เร็วเขาดื่มมาแล้วเร็ว
เขาดื่มดื่มแล้วนะ
ตรงไหนเนาะดุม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 
พี่กิต พี่กิตปานีแจงด้วยนะพี่กิตอย่าลืมนะ
ดุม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 
ฉลามอีวามันไม่สามารถหาเอ้
ผมไม่รู้คุณตรงไหนอะ
ยฉันจะได้
ว้าย
ยิงมัน
พี่กิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ต
ไป
อยู่ไหนวะ
ยิงมัน
ยิงมันเลย
เอา
พี่แป้งตกน้ำพี่แป้ง
ตีทำไม คนตกน้ำวะ
ฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ไหน
แล้วคุณจอดเรือนิ่งกันเหรอ
ไม่แต่ไอ้แป้งมันตกเรือ
ไม่มีคนขับ
ฉันตกน้ำฉันตกน้ำ
พี่กิตพี่กิตอยา
เฮ้ยช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยคือพาฉันขึ้นเรือหน่อย
งั้นเราขับก่อน
แล้วไอ้แป้งอยู่ไหนอ่ะ
แป้งอยู่ไหนอะ
ไอ้เราขับเรือหนีฉันทำไมเราขับเรือหนีฉันทำไม
โดนอยู่นะโดนอยู่นะ
เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เรือหนีอ่ะ
เร็ว
ฉลามอีวากำลังกินสาหร่ายอยู่
เออ
เฮ้ย
นั่นโดนตรงนี้แล้ว
เออ
ตกลงจะขึ้นไหม
ไปพี่ว่าไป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  เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้ฉลามอีวาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วไปกินเรือสีเขียวแทนอะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้อยู่ไหนคนอยู่ไหน
ว้ายมันมาแล้ว
อ้าว
ดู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 เขาเปลี่ยนพิกัดเป็นเรือฟ้าเป็นเรือฟ้าอ้อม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 
พี่กิตแซ่บใหญ่เลยอะ
มันได้โอกาสมันแกล้งเราใหญ่เลย แต่เขาโดนยิงรัวว่ะ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวอย่าดิฟอย่าดิฟ
เฮ้ยเอาพี่โมขับเรือท่าไหนเนี่ยเรือพังอีกแล้ว
อย่าดิฟ
เรือดิฟ เรือมันดิฟ
อยู่เฉยอยู่เฉยเราใช้อันนี้แหละ นี่คือป้อมปราการของเรา
เดี๋ยวก่อนนะเขาเห็
ไอ้พวกที่อยู่บนโดนัทเนี่ยขึ้นมาบนนี้แล้ว
อยู่นี้ดีกว่า
นผมได้ไงเขายิงจากบางแคเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยเขาใช้ปืนเทพหรือเปล่าปืนฉลาม
พี่แป้ง พี่แป้งไปเรือใหญ่เปล่านู่นเรือใหญ่เขาจะมารับ
ไปไปไป เฮ้ยนี่ไงนี่เรากระโดดกระโดดกระโดดนี่ขึ้นมาเต้สาวๆโอเคครับขอบคุณครับ
มาด้วยครับ
เอาละนั่งได้เลยฉลามอีวามันหาพวกเราไม่เจอหรอกเจ้านั่นมันตาถั่วจะตาย นี่คือฉลามสายพันธุ์ตาถั่ว
เฮ้ยกากไง
เฮ้ย
วู้
อยู่ไหนกันน่ะ
เรานั่งเรือโจรสลัดเลยนะเนี่ยดูดิ
เออมีธงโจรสลัดด้วย
ภายในเขาตกแต่งด้วยปลาดอลลี่เฮ้ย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 
เท่
ว้ายเดี๋ยว
เออตาถั่วตาถั่ว
เฮ้ยฉลา
งับไปหมดเลย
ม ยามันกัดฉันแล้วอ่ะ
อ๋อผมโดน
คอขาด
เอาผมงับใครบ้างไม่รู้เนี่ย
อาจารย์
อย่ามายุ่งกับผม ตาย
อุ้ย
นี่
เอาตายเลย
ฉลามตาย
ไงเห็นไหมฉันเป็นเหยื่อล่อจะทำให้พวกนายสามารถฆ่าฉลามอีวาได้
โอ้โห
วู้อันดับ 5
วู้
โอ้สุดยอด
ว้าวว้าวว้าว
โอ้บังคับง่ายกว่าภาคหนึ่ง